เมืองแพร่เมืองงามสุขยามที่เคยอยู่มานะครั้งหนึ่งเคยตรึงอุรา ครั้งได้มาสุขหนาพาชื่นนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ร้องเพลงนะครับเออเพลงเขามีลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่อันนี้ผมเป็นกลอนนะครับเออไม่ใช่ทุ่งเออไม่ได้ร้องเพลงนะพี่น้อง มีผม <laughs> นะครับเออ เดี๋ยวพาเลาะนะครับพาเลาะทุ่ง เออบรรยากาศ ยามเช้านะพี่น้องนะเนาะ หายใจโอ้ยเนาะพี่น้องนะไม่รู้จะพูดอะไรกับพี่น้องดี <laughs> อนุรักษ์มีความสุขนะครับพี่น้อง มีความสุขโอ้ย โลกนี้ เลอใจมีแต่เพียงอีนาย สาวบ่ฮักบ่หันมันตาย <laughs> บ่มีอีนาย ที่ไหน มามอง <laughs> ใช่ไหมฮะ คนอย่างเราเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไร <laughs> ได้ไหมเนาะ นี่นะฮะ พี่ป้าน้าอาก็อย่าไปถือนะผมก็เป็นคนแบบนี้ไม่ใช่คนบ้านะผมนะ นะครับผมก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่น้อง เออเป็นคนอารมณ์ดีไงนะครับ วันนี้ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากกับพี่ป้าน้าอาเนาะนะครับ <laughs> รักเก่า คราวหลัง ยังจำฟังใจไม่คลาย <laughs> อุ้ยอนุรักษ์ร้องเพลงเสียงเพราะจังนะ ผมชอบดอกนี้จิจังนะครับพี่น้องโอ้ยน่ารักมากดอกนี้ ใครช่างมาปลูกไว้ข้างทางเนาะ นี่แหละฮะเขาเรียกว่าดอกไม้ริมทางนะครับ ที่สวยและมีคุณค่ามากที่สุดเลยนะครับ ผมชอบมากครับพี่น้องนะ โอ้ยน่ารักจะจังดอกนี้เนาะ ใครเอ่ยลูกสาวใครเอ่ยเนาะ ทำไมมาสวยน่ารักจัง ไปอยู่ด้วยกันบ้านไหม <laughs> ไปอยู่ที่บ้านด้วยกันไหมจ๊ะ อุ้ยเนาะ น้องสาว ต้นข้าวนะครับตอนนี้ก็ยัง เออ นี่นะ ยังไม่สุกนะครับยังไม่สุกยังไม่เหลืองเลยตอนนี้ เอ่อยังดิบอยู่นะครับ โอ้ยสวยนะ พี่น้อง โอ้ยบรรยากาศเนาะ แสนจะร่มรื่น สุดจะพรรณนาครับพี่น้องเนาะ ทัศนียภาพที่สวยที่สุดนะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับยามเช้า มันสบายใจพี่น้อง ได้มายืนอยู่ตรงทุ่งนา กลางทุ่งนา ยามเช้าแบบนี้ รู้สึกว่ามันจะผ่องใสนะอารมณ์นะอารมณ์ผ่องใสอารมณ์ ที่มันขุ่นมัวก็จะได้หายหายไปนะครับจางหายไปนะครับ ท้องฟ้าที่ขาวโพลนนะครับ กับ ไอหมอกนะครับไอไอหมอกตอนเช้า สุขใดไหนเล่านะครับ จะเท่าไอหมอก <laughs> อนุรักษ์ก็พูดมั่วเออ ใช่ไหมฮะพี่น้อง สุขใดไหนเล่าจะเท่ากับไอหมอก น้อยคนนักที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศที่ แสนสวยนะครับ นี่นะฮะอุ้ยดอกอะไรครับพี่น้องโอ้ยสวยนะดอกเนี้ย จ๊ะเอ๋โอ้โห เอาไปทำขนมนะพี่น้องเนาะ ที่เขาเอาไปทำขนมในตลาดนะ จะเป็นลักษณะนี้นะ โอ้ยดอกสวยจังจ้ะ ไปอยู่บ้านด้วยกันไหม <laughs> เออ ก็นี่นะเนี่ยผมชอบแบบนะพี่น้องนะ เออเนี่ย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 นะครับ อยู่ตรงนี้แหละนะระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ เออช่วงนี้ก็ช่วงเป็นช่วง อะไรอะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ สุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญนะพี่น้องนะบางครั้งก็ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจนะครับ ลูกๆหลานๆของเราก็ต้องระวังนะครับ ต้องดูแลเขานะครับดูแลสุขภาพของเขา บางคนก็จะป่วยช่วงนี้แหละครับช่วงนี้แหละ ไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็จะระบาดนะตอนนี้นะระบาด ไข้เลือดออกก็ระบาดระบาดนะครับ แล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าเป็นนี่ก็อันตรายส่วนมากก็จะเป็นเด็กๆนะเป็นง่ายนะครับ ต้องดูแลลูกหลานของเราไว้ให้ดีนะครับพี่น้องนะ นะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ พี่น้องทุกๆท่าน ไอ้ถอบอย่าไปจิกลูกสิ กลับมาแล้วลูกเขาหายไปสามวันนะครับถูกหมาไล่ฟัดเขา หนีกันไปคนละทิศละทาง เจ้าเห็ดถอบนี่ พอเห็นผม รีบบินมาหานะครับมันรู้นะพี่น้องนะครับถูกหมาไล่ ลูกเมื่อวานนี้ หายไปสามวันเพิ่งกลับมาตัวหนึ่งนะครับ อีกสองตัวนี่ อีกสองตัวมาเมื่อวานนี้ โอ้โห ผมนึกว่าตายไปแล้วนะอีกตัวนะ กลับมาเมื่อวานนี้โอ้ยดีใจมากเลย รอด พ้นเคราะห์พ้นกรรมไปเจ้าตูบตัวนั้นเนี่ยมันร้ายกาจนะ เชือกมันขาด กลับมาก็ดีแล้ว มาอยู่กับครอบครัว มาช่วยกันสิทำมาหากินเนาะ <laughs> เห็ดถอบคงจะดีใจมากเลยลูกกลับมานะเห็ดถอบนะ ขัน เป็นว่าเล่นเลย เสียงเพราะดีนี่นะ เอาอีกสักดอกสิ เอาอีกดอก เดี๋ยวจะส่งไปให้ฝรั่งดูก่อน ฝรั่งชอบแล้วเนี่ย ฝรั่งแคนาดาชอบมาก มาขันอีก
สมแล้วนะครับที่ได้ ฉายาว่าเมืองแพร่เมืองงาม สุขใจ ที่ได้อยู่ เออ ทุ่งนานะครับที่เต็มไปด้วยหมอก หมอก นะครับ ยามเช้าเนาะ บรรยากาศที่แสนจะ อบอุ่น ที่แสนหวานนะครับผมนี่ชอบมากเลยพี่น้องนะชอบฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ชอบ เดี๋ยวดูข้าวนะครับที่ชาวนาเขาปลูกไว้เป็นข้าวดอนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับโอ้โหเนี่ยเป็นรวงข้าวเนาะ เนี่ยเขาเรียกข้าวอะไรอะ กขสิบดกขสิบ ข้าวดกขสิบ กำลังจะโก่ง คอยเคียวเลยนะฮะ อืม ผมดึงภาพมาใกล้ๆนี่โอ้ยภาพ นี่นะฮะ หมอกตก ที่แพร่ บรรยากาศยามเช้านะครับที่สวยที่สุดนะครับ ของจังหวัดแพร่เขานะครับอืม ก็เก็บภาพสวยๆนะครับมาฝากกับพี่ป้าน้าอาเนาะ นะครับบรรยากาศที่หายากนะครับช่วงฤดูหนาวนะครับ ช่วงฤดูหนาว เช้าเชียวนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ ตามทุ่งนาเนาะ <laughs> ครับก็เป็นช่วงที่ ปลายฝนต้นหนาวเนาะฝนก็ยังไม่ไม่ขาดหายไปนะครับ ยังไม่ถึง ฤดูหนาวเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีฝนตกมาบ้าง ที่ท่านเห็นขาวๆอยู่คือหมอกแล้ววันนี้หมอกตกเยอะนะครับพี่น้อง หมอกน้ำค้างตกเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มาชมทัศนียภาพ ที่จังหวัดแพร่นะครับ จะถ่ายฝากมาให้พี่ป้าน้าอา พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับ สวยมากนะพี่น้องตอนเช้านะ ทัศนียภาพที่จังหวัดแพร่นะครับยามเช้า แล้วก็จะมีต้นข้าวเหลืองอลามไปทั่วทุ่งนะ ครับนกกาก็บิน ขวักไขว่ไปมานะครับ ยามเช้านะโอ้โห สูดอากาศเข้าไปแรงๆนะพี่น้องนะ แล้วก็ปล่อยออกมาช้าๆนั่นแหละครับอายุจะได้ยืนนะ อายุ อายุของมนุษย์เนี่ย จะอยู่คู่ธรรมชาตินั่นแหละครับพี่น้องนะ อายุจะยืน นี่แหละฮะ บางคนนี่เขาชอบนะแต่ไม่มีไม่ค่อยจะมีโอกาสได้มา เพราะว่าเขาต้องทำงานกันนะครับ อ่า นี่นะฮะธรรมชาติที่สดสวยมาก